ผู้ทำกิจการรุ่งเรืองวันนี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่คนรักคนศรัทธาและ สวัสดีจ้ะ เป็นไงลูกครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเป็นไงเบาๆไหนกินข้าวมากินข้าว
งง
เอ้า
สามสี่แสนให้กับแบรนด์
ต้องบอกสามสี่แสนเหรียญ
เหรียญเหรียญนะครับไม่ใช่บาท
บอกเลย
แสนเหรียญก็ประมาณสิบล้าน คือตัว
ทุกคนครับจะบอกว่านี่คือของขวัญจากพี่สาวพี่สาวพี่วิชี่นะครับจากมาร์คไบโอนะครับทุกคนนะ มาดูวันนี้ก่อนเร็วอยากอ่านอ่ะพี่ชี่จะเขินไหมเนี่ย Happy Birthday น้องอีน้องรักขอให้น้องน้องรักมีสุขภาพแข็งแรงหล่ออมตะมีแต่รอยยิ้ม
เขาชอบเขียนเขียนการ
วันขอให้ปีนี้ยอดทะลุถึงหนึ่งร้อยล้าน
หนึ่งพัน
ไม่หนึ่งพันล้านเลยนะ แสดงว่าจำได้ทุกตัวหนังสือ ที่ที่ทางและทีมงานมาไวโอ support และพร้อมเป็นที่พักพิงพิงไหลตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงและตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน
ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้จริงๆนะ ที่ที่ที่พี่ชี่มากับพี่นินก็ดีใจแล้วทุกคนแต่ว่า ก็เอาของขวัญมาให้พี่พี่อินตลอดเลยนะครับ ก็แบบ ขอบคุณมากๆนะคะ
จะได้ใส่เลย
ครับขอให้ ขอให้น้องรักมีสุขภาพแข็งแรงหล่ออมตะมีแต่รอยยิ้มและมีความสุขในทุกๆวันขอให้ปีนี้ทะลุพันล้านพี่พิชชี่พี่นิน และทีมงานโรงงานมาร์คไบโอหมื่นล้านพร้อมดูแลพร้อม support เอาให้พี่วิชี่ใส่ให้พี่พี่
อ่า โอเค
แล้วเส้นในก็ใส่ทุกวันเลยนะ
ใช่
วันนี้ยังไม่ได้ใส่
เวลาไปออกงานอะไรเงี้ยก็จะใส่
เห็นเขาใส่ทุกวัน หูตา
ตาไม่ค่อยดี ตาฝาดฟาง
ไม่แต่หน้าแม่ใสนะแม่ใช้อะไรหรอ
มีเคล็ดลับจ้ะ
แม่ใช้เมลาสมาเมลาซิโลแน่เลย
ใช่เลยจ้ะแป๊บนึงนะ สุดยอดอ่ะให้น้องอินพูดบ้างอ่ะ
อ่ะพี่เอ็นปะ
ให้น้องอินพูดบ้างน้อง
วันเกิดปีนี้
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ให้ตัวเองใช่ไหม
ใช
ขอบ่คุณขอบคุณอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ มันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะพี่ชี่พี่ชี่ตัวดี
เอ้า อาจากใจ
ไม่คืออย่างอย่างพี่ชี่อะคือ
เออ
คือเราเรารู้ว่าพี่เขารักเราเข้าใจไหมแล้ว
เออ
เดี๋ยวพอพูดแล้วก็จะร้องไห้ก็เหมือนเดิมคำเดียวที่ยืนพูดกับพี่ชี่เสมอว่าเราจะไม่ทรยศกัน
อ่
เออ
ทุกอย่างไม่ว่าแบบทุกอย่างอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราจะไม่มีทางแบบ
า
ทรยศกันแล้วเราก็จะรักกันแบบนี้ตลอดไป
ตลอดไป
เพราะว่าทุกครั้งอะมันไม่ใช่แค่ว่าเวลาที่เรามีความสุขแต่ว่าเวลาที่เรามีความทุกข์อะคนแรกที่แบบจะโทรหาเราทันทีก็คือเป็นพี่ชี่เสมอ
อ่า
นะครับ
แล้วก็
น้ำตาจะไหลโอ้ย
อ่าอยากจะบอก ไม่อยากจะบอกคลิปนี้นะในวันที่พี่ดิวพี่ดิวก็อาจจะเป็นพี่ดิวในเวอร์ชันที่แบบ
มากรักเสมอ
คนอื่นอาจจะมองว่าแบบพี่ดิววิเศษพี่ดิวเป็นคนดังพี่ดิวเป็นคนที่ ทุกคนแบบต้องนำหน้าถือตาจริงๆไม่ใช่แต่ในวันที่พี่ดิวเจอปัญหาทุกคนรู้ไหมว่าใครช่วยพี่ เวลาพี่ดิวทุกข์ใจ ทุกคนรู้ไหมว่าใครอยู่ข้างๆพี่เวลาพี่ดิวเหนื่อยพี่ดิวเจออะไรที่มันแรงมากๆแต่สิ่งที่มันกระทบกระทั่งจิตใจพี่มีคนฮิวใจพี่ก็คือพี่อีน แล้วก็พี่วิชี่แล้วก็ครอบครัวมาร์คไบโอของเราที่ฮิวใจให้กันไม่ว่าเราจะเจอปัญหาที่มันหนักหน่วงเราไม่สามารถที่จะบอกกับทุกคนได้แต่เราจัดการปัญหาแบบคลื่นใต้น้ำแต่เราจะเป็นคลื่นใต้น้ำแบบ happy และรักกัน
ใช
ไม่ใช่คลื่น่ใต้น้ำที่คุณดำน้ำมาดูปะการังแล้วมันน่ากลัวคุณจะเห็นปะการังที่มาร์คไบโอและจะเห็นปะการังที่พี่ดิวแล้วก็พี่อินปลูกขึ้นมาสร้างขึ้นมาแบบมีความสุขอย่าลืมติดตามเราและ support สินค้าของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่อินด้วย
เออโอ้ย
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน
ค่ะวันเกิดปีนี้ธีมอะไรจ๊ะ
ว่าไงโลก ปีนี้เหรอจริงๆตอนแรกอะพี่น่ะไม่ได้จัดแต่พี่น่ะบอกเด็กๆไปว่าเป็นธีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคนดังในดวงใจสองพันยี่สิบห้าคือเอาใครก็ได้ที่เป็นแบบว่าแต่งตัวเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนไทยคนดัง
อ่า
แล้วพี่ก็พอถึงวันจริงพี่ก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้จัดนะมาได้กินข้าวขำๆสรุปแล้วมาดูคนแรกก่อนเลยเออ หนูเป็นใครคะ หนูเป็นใครคะพฤติกรรมแบบนี้ หนูเป็นใครคะพฤติกรรมแบบนี้
ไม่บอกทุกคนก็รู้
หนูเป็นโรคอะไรคะ หนูเป็นโรค
เรื่องมาเดี่ยว
<laughs> ครับ
ผมเป็นแชทแอตลาสครับผม โอ้โห
เว้ยเขามีเล็บด้วยนะ เขามีเล็บมาด้วยนะอ่ะคนที่ คนที่สาม
ไม่อารักครับ
เอ้ยเฮ้ยเขามีเล็บเขามีเล็บสุดยอดคนที่สี่ไป โอ้ยเป็นไงล่ะเขามีเล็บนะ
เป็นไงล่ะโทมัสสร้อยเหมือนกันเสื้อสีหนังดำ
เรื่องอะไรกันเนี่ย โอ้ย
สายการบินนกแต่แต่แอนไร
เอออันนี้แต่งตัวเป็นใครวะเด
อันนี้แต่งตัวเป็นแตงโมแซ่บเวอร์ค่ะ
แตงโมแซ่บเวอร์นะ
แตงโมแซ่บเวอร์ค่ะ
อ่าเฮ้ยทำไมมีความคล้าย มีความคล้าย อันนี้เป็นใครไปไม่ได้ <laughs> เจ๊กบมากับลูกของเขาด้วยนี่ ไอ้ใช่ไหม สวัสดีค่ะเป็นไงล่ะพี่เป็นใครคนดังอ่ะพี่เดียวเป็นพระเอกอ่าพระเอกไคอ้อเหรอ ใช่หรือเปล่าแต่งตัวเป็นพระเอกไคอ้อเหรอแรงมากนะ
ต้องรอชม
แรงมาก
ห้องห้องศิลปะ ห้องบี โอเค ใช่
รักน้องไหม
จุ๊บ
จุ๊บน้องไงครับจุ๊บน้องไงนะ
จุ๊บหน้าผากน้องทำไงจุ๊บหน้าผากน้องทำไง บายบายอาบานี่บายบาย อาบานี่บายบา
เก่งจังเล
ย
ย ดูทำดูทำ <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงน้องใช่ไหมวันนี้ เลี้ยงน้องเหรอคะ จูกดแล้วไงไม่กดแล้วค่ะไม่กดแล้ว อ่ะมา มาแล้วครับเฮีย เดี๋ยวมาค่ะ เดินมาแล้ว น้องให้น้องเหรอ โอ้ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอเสียงหน่อย
เอาเปล่าไหม
เป่าเร็วเป่าเป่า เป่าก่อน เป่าเป่าเร็ว เป่าสิ
เร็วเร็วพูดเป่าเย้
เย้ แข็งแรง